สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวอั้ม พัชราภา พร้อมหวานใจพก เดินหน้าช่วยสังคม แจกกล่องปันน้ำใจสู้โควิด แม้ช่วงนี้จะมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปเม้นแซะหยาบคายก่อกวนใน ไอ จี ของซุปตาสาวอั้ม พัชราภาอยู่บ่อยครั้ง แต่แม่หาได้แค่เดินหน้าทำความดีพร้อมช่วยเหลือแพทย์และคนที่ลำบากเสมอๆ อย่างล่าสุดสาวอั้มพร้อมด้วยหวานใจคนสนิทพกประธานวงและผู้จัดการเอสุภชัย และเพื่อนๆร่วมด้วยช่วยกันทำกล่องปันน้ำใจ แจกจ่ายช่วยพี่น้องไทย โดยสาวอั้มเปิดเผยว่า ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และขอมอบกล่องปันน้ำใจให้จำนวน สองพัน ชุด เป็นทางออนไลน์ หนึ่งพัน ชุด และกระจายทางชุมชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หนึ่งพัน ชุด พี่น้องคนไหนที่เดือดร้อนจริงๆ สามารถลงทะเบียน ได้ ขอคนที่เดือดร้อนก่อนนะคะ กล่องปันน้ำใจจะค่อยๆทยอยส่งให้นะคะ เนื่องจากมีจำนวน จำกัดเรื่องจำนวนคนแพ็คและพวกเราจะพยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ